โอเค ว้าว โอเคนี่คือทางบ้านผมเองครับ นั่นแหละ อู้ นี่ครับ นี่เล่นเละเลย นี่ก็คือร่องล้อที่ รถต้องผ่านนะครับ จริงๆมันมีการลื่นแฉลบนิดหน่อยด้วยแหละถ้าปกติจะขับนะครับถ้ามอเตอร์ไซค์นี่ก็ยาก มากนะครับแทบจะจูงรถกันเลยทีเดียว นี่ครับ เมื่อฝนตกใหม่ๆเมื่อตอนเช้าเมื่อนี้แหละ จริงๆมันจะขังประมาณเนี้ยวันสองวันนะครับแล้วมันก็ นั่นแหละถ้าตอนแห้งมันก็แข็งนะครับก็อันตรายสำหรับ คนที่ขับรถไปมานะครับมันแฉลบได้ครับถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ ก็จะแฉลบล้มไปเลยบางคันนะฮะ ถ้า ใครไม่ระวังกันจริงๆนะฮะ ส่วนร่องนี้ก็ แหละจริงๆเป็นลึกนะ ลึกยิ่งนักนะครับบอกเลย ลึกอยู่ ทำไมมันเบลอๆวะ กล้องเป็นไรปะเนี่ย นี่แหละ ไม่เป็นไรอาจจะซื้อเครื่องใหม่ละไม่มีอะไรเยอะ นี่แหละครับ อู้ทาง อู้ <laughs> อู้ เยี่ยมไปเลยนะครับ นี่ครับเราไปเดินเล่นกันหน่อย จริงๆว่าจะจักรยานมาปั่นนะครับแต่ว่าปั่นไม่ได้ครับ ทางนี้ดูทรงแล้วรถน่าจะติดแน่นอนไม่ก็ รถขิดครับรถสู่ขิดไปก่อนนะฮะ นี่แหละ ก็อยู่พิกัดอยู่ที่หมู่ 9ตำบลศรีสุขนะครับอำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์เองครับนี่ครับ เพิ่งทำลูกรังมาปี2ปีนะครับก็เป็นอย่างนี้แหละนะ ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าวัสดุหรือเปล่าที่เป็นลูกรังแต่ว่ามีดินเหนียวผสมเยอะนะฮะ ก็จะทำให้เกิดสิ่งนี้หรือเปล่าหรือว่าด้านล่างที่อาจชั้นดินแน่น แต่ว่าชั้นบนเนี่ยมันไม่ น้ำมันไม่มันขังมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย นะฮะก็เป็นที่วัสดุหรือเป็นที่อะไรครับผมไม่แน่ใจ เหมือนกันนะเนาะ เพราะบางช่วงมันก็ดีบางช่วงมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะ เป็นที่ดินที่ขุดจากด้านข้างเขาขุดจากด้านข้างเนี้ยนะ ด้านข้างที่ขึ้นมาแล้วก็มาทำถนนใหม่นะฮะ ไม่ได้เอาดินลูกรังมาถม ก็ทำแบบว่าเอาดินชั้นเหนียวดินเหนียวขึ้นมาเลยบางที่นะครับก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่า นะ โอเคนี่ก็เป็นทางเข้านาแต่แถวบ้านนั่นแหละมาเดินเล่นนิดหน่อย จริงๆมันมีเยอะกว่านี้ นะฮะก็ไม่อยากจะบรรยายอะไรมาก โอเค นี่แหละ ตรงนี้ที่มันหนักๆก็คือตรงนั้นแหละที่มันหนักมากจริงๆมอไซค์เกือบขับมอไซค์ขับไม่ได้ครับ ถ้าเป็นช่วงฝนตกอย่างเงี้ยขับไม่ได้เลย ก็กลายเป็นหินคลุกครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าโครงการกรมที่ดินหรือเปล่าเขาเลยขยายถนนนะครับ ขุดดินจากคันนาเนี่ยด้านล่างเนี่ยขึ้นมา ให้มันสูงขึ้นแล้วก็เอาดินลูกรังมา เอาลูกรังมาดินลูกรังเหนียวมาโปะนะฮะ มันหนาประมาณ 2-4 เซนได้นะถ้าจำตอนที่เขาทำใหม่ๆอะนะ เนี่ยครับเป็นดินเหนียวครับ เป็นลูกรังเหนียวเลยอะนะฮะ เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็เสี่ยงอีกจุดหนึ่งด้วย เนี่ยมันเสี่ยงตรงนี้อีกจุดหนึ่งอะครับเนี่ย ตรงนี้มันก็จะ มีปัญหาหน่อยนึง ซึ่งก็ต้องขับลงทุ่งหญ้าครับตรงนี้ช่วงนี้คันทางเนี้ยมากกว่า ขับตรงกลางไม่ได้ครับ มันติดหล่มนะ ว่าน่าจะถ่ายคลิปมาให้ดูอยู่ถ้าตะวันติดลมนะ <laughs> เพราะว่าเคยติดมาแล้ว 2-3 รอบ ตรงแถวหน้าผมแหละหน้าผมก็ทำแบบนี้เหมือนกัน เนี่ยแหละครับ ถนนลูกรังมันเป็นอย่างนี้แหละ นี่ครับโอ้หลุมเยอะมากเลย นี่แหละครับมันมีด้านหน้าอีกซึ่งไม่รู้จะกลับไปทัน 6:30 ไหมแค่นั้นแหละเพราะว่ามีงานที่บ้านด้วย ว่าจะอาบน้ำ 1 ทุ่มแล้วก็